สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้จะมาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมสูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันจันทร์ ที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่ด้วยค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาจะมาให้เบิ่งนะคะผู้ชมเลขของเซียนสมุทรเฮานะคะ คือเมื่อวานนี้นะคะผู้ชมงวดวันอาทิตย์นะคะเซียนปล่อยสูตรรายวันมานะคะ เลขของเซียนเฮาแตกรั่วเขารั่วๆเลยนะคะผู้ชมผู้ใดได้โชคได้หมานกับเซียนแน่นะคะเนาะ งวดที่ผ่านมาเข้าตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจเลยนะคะผู้ชมน้อยเฉพาะกิจเลขของเซียนที่เข้าเต็มๆคือหนึ่งห้าห้าหนึ่งตัวนี้นะคะเป็นตัวเน้นที่เซียนเน้นให้เลยนะคุณผู้ชมเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งของเซียนนะคุณผู้ชม แล้วก็ พ่อมาหอดนะคะ น้อยปกตินะคุณผู้ชม เลขที่ออกคือ หนึ่งหกนะคะคุณผู้ชมหนึ่งหกหกหนึ่งตัวนี้ก็มาเต็มๆเลยนะคุณผู้ชมเลขเซียนสมุทรนะคะแต่ก็รัวๆนะคุณผู้ชม แล้วก็ รับทรัพย์กันเต็มๆไปแล้วนะคะพ่อมาหอดน้อย วี ไอ พี นะคุณผู้ชม เลขของเซียนเข่าตรงๆอีกนะคะคือ สี่หนึ่งตัวนี้นะคุณผู้ชมแต่ก็รั่วสามน้อยรวดเลยนะคะเมื่อวานนี้ปังอีหลีนะคะยินดีกับคนที่มีโชคด้วยค่ะเด้อผู้ใดได้โชคได้มานหลายนะคะอยากแบ่งปันน้ำใจให้เซียนช่องเฮากะติดต่อผ่านเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอ ขอ หมายเลขบัญชีของเซียนได้เลยนะคะคุณผู้ชม สำหรับงวดนี้ผู้ใดได้แล้วหรือบ่ทันได้ ลุ้นแนวทางกับเซียนช่องเฮาใหม่เลยนะคุณผู้ชม งวดนี้เซียนจัดให้คัดให้ชุดเต็มเน้นๆคือเก่าจะได้เป็นตัวใดแนวใดก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อถ้ามักถ้าชอบอีหลีก็จัดนะคุณผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆก็ได้นะคะติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะเซียนอากาศทางนั้นหนาวไหมคะ
หนาว
ค่ะเริ่มจะหนาวรับปีใหม่เหมือนกันนะคะเซียนทางอีสานเราหนาวมากเลยค่ะ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีจะตามสูตรรายวันฝากเป็นช่องเรานะคะเซียน คลิปนี้จะเป็นของหวยลับลาวพัฒนามัดรวมฮานอยนะคะเซียนในงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบห้า
ครับ
หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะเซียนเมื่อวานนี้นอยของเซียนสมุทรแตกรัวยกช่องเลยนะคะเซียน แตกทั้ง
ครับ
สามนอยรวดเลยเมื่อวานนี้ยินดีกับคนที่มีโชคจริงนะเมื่อวานเข้าตัวเน้นด้วยนะเซียน มีทั้งตัวเน้นทั้งตัว
ครับ
จับคู่ค่ะเมื่อวานนี้ปังสุดๆเลยค่ะ สำหรับคนไหนที่ได้โชคได้ลาภก็ยินดีด้วยนะคะฮานอยวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สำหรับคลิปนี้จะรวมสูตรลาวพัฒนานะคะเซียน
ครับ
ค่ะ คลิปนี้ ลาวพัฒนาเริ่มต้นกันที่เลขวิ่งเลยนะคะเซียน
มีศูนย์
ลาวบวกฮานอยแป๊บนึง มีศูนย์นะคะ
มี หนึ่ง
แล้วก็หนึ่งค่ะเซียน
มีสี่
แล้วก็สี่ค่ะ
ครับ
สามตัว แล้วก็จับคู่ค่ะ
สักครู่ก็ศูนย์ห้า
จับคู่มีศูนย์ห้าค่ะ
หนึ่งศูนย์
แล้วก็หนึ่งศูนย์ค่ะ
หนึ่งหก
ค่ะแล้วก็หนึ่งหก
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดค่ะ
สองสี่
สองสี่ค่ะ
สี่ศูนย์
แล้วก็สี่ศูนย์ค่ะเซียน
เก้าสามกับเก้าห้า
แล้วก็เก้าสาม
ไม่เยอะ
แล้วก็เก้าสามใช่ไหมคะเซียน
เยอะ ครับ เก้าสามด้วย
ค่ะ
เก้าสามเก้าห้า
เก้าสามแล้วก็เก้าห้าค่ะ โอเคค่ะเซียนแล้วก็เลขสามตัวค่ะ
สามตัวมีสามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปดค่ะเซียน
แล้วก็สี่ห้าหนึ่ง
แล้วก็สี่ ห้าหนึ่งค่ะ
ห้าสี่สอง
ห้าสี่สองค่ะ
ครับ
ค่ะสามชุดสามหางนะคะเซียน เลขสามตัว
ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยว แอดขอทวนตัวเลขของเซียนแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้เซียนสมุทรจัดให้ ชุดเต็มเลยนะคะเซียนวันนี้แปดชุดแปดหางเนาะ
ครับ
เลขสองตัวมีศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด สองสี่ สี่ศูนย์เก้าสามแล้วก็เก้าห้าถูกต้องนะคะเซียน
ครับ
ค่ะเลขสามตัวเซียนจัดให้สามชุดสามหางเหมือนเดิมคือสามหนึ่งแปดสี่ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสี่สองถูกต้องนะคะ โอ้ค่ะทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องเราหน่อยค่ะเซียนในวันนี้
ครับ เน้น สองสี่
เน้นไปที่สองสี่ค่ะ
ครับแล้วก็ หนึ่งแปด
แล้วก็หนึ่งแปดค่ะเซียน
เก้าสาม
เก้าสามค่ะ
ครับ
เน้นสามชุดสามหางเหมือนเดิมนะคะเซียนน้อยๆเลย
ครับ
เลขเลขสามตัวเน้นตัวไหนคะ
สามตัวเน้น สามหนึ่งแปด
สามตัวเน้นไปที่สามหนึ่งแปดค่ะเซียน
แล้วก็ห้าสองสี่ ห้าสี่สอง
ห้าสี่สองนะคะเซียนโอ ค่ะ
ครับ
สองชุดสองหางเน้นๆนะคะสำหรับงวดนี้เป็นสูตรมัดรวมลาวฮานอย ในงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าก็ขอให้เลขเซียนเราแตกรัวๆยกช่องเหมือนเดิมค่ะเซียนคลิปนี้มีเลขพิเศษไหมคะเซียนหรือไม่มี
ไม่มี
ค่ะอันนี้เซียนก็จัดให้เน้นให้รวมให้แล้วนะคะเซียน ค่ะ
ครับ
คลิปนี้ท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะเซียนอวยพรให้แรงใจแฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะเซียนในวันนี้
ครับขอให้ เอฟ ซี ขอสอบแพ้พาเลยโชคโชคหมานหมานเฮงเฮงปังปัง นะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้เลขของเซียนสมุทรเราแตกรัวเข้ารัวๆยกช่องต่อเนื่องค่ะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆค่ะเซียนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะเสียงที่เซียนสมุทร confirm ให้นะคะท่านผู้ชม งวดนี้ จะไม่เบิ่งตัวเลขกับเซียนเฮาอีกรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม งวดนี้เซียนสมุทรจัดให้ฟันให้ชุดเต็มเลยนะคะ งวดนี้เซียนจัดให้แปดชุดแปดหางนำชมเลขจับคู่นะคะ แล้วก็เลขวิ่งเลขแล่นเซียนจัดให้สามตัวมีศูนย์มีหนึ่งมีสี่จับคู่มีศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด สองสี่ สี่ศูนย์เก้าสามแล้วก็เก้าห้านะคะเซียนสมุทรฟันธงให้แค่สามชุดสามหางเน้นๆนะคะชมตัวเน้นเพิ่นคือหนึ่งแปด สองสี่แล้วก็เก้าสามนะคะอย่าลืมว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ถ้ามักตัวเลขกับเซียนเฮากะกลับหัวไว้นำแน่กันไว้แน่เนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับเลขสามตัวเซียนจัดให้สามชุดสามหางคือเก่ามีสามหนึ่งแปด สี่ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสี่สองนะคะเซียนสมุทรเน้นให้ฟันให้สองชุดสองหางคือสามหนึ่งแปดกับห้าสี่สองเน้นๆเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลสูตรรายวันนะคะงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกของเซียนสมุทรสาครงวดนี้นะคะคุณผู้ชมผู้ใดที่มักที่ชอบมักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศพิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อสุดท้ายนะคะทั้งช่องก็ขออวยพรในแฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในมื้อนี้นะคะก็ขอให้มีโชคมีชัยขอให้เลขเข้าจังๆได้รับทรัพย์กันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ